DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า 70,000 คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมาท้าดวลกับจารย์เอ็มอภิชัยนะครับเป็นแชมป์คนแรกของประเทศไทยครับแล้วนี่เป็นครั้งที่4นะครับที่ผมเจอจารย์เอ็มครับครั้งแรกเนี่ยเสมอกัน2ครั้งแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยผมชนะไปแล้วครับแล้ววันนี้ก็จะเป็นครั้งที่4ครับใน eFootball 2026 นะครับผมถ้าใครอยากเล่นกับจารย์เอ็มก็ไปจองคิวเล่นกันได้นะครับหรือว่าไปกด support เวลาจารย์เอ็มไลฟ์สดนะครับแล้วก็จารย์เอ็มเนี่ยจะให้จองคิวกันเล่นนะครับผมยังไงก็ไปกด support กันได้นะครับแล้วในวันนี้นะครับผมจะมาในแผนชุดนี้เลยครับ5-1-2-2 long ball counter ส่วนของจารย์เอ็มก็จะเป็น 4-2-1-3 long ball counter แล้วก็มีวินิซิอุสจูเนียร์กับชไนเดอร์นะแฟรงค์แลมพาร์ดมากิเลเล่ครับที่เป็นตัวใหม่นะครับผมโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันครับว่าใครจะชนะไปนะครับในครั้งนี้ DB vs จารย์เอ็มอภิชัย เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ครับ เอาละครับมาแล้วครับนี่ครับ eFootball 2026 ครับผม พาทุกท่านมาที่สนามเชอะแฉะสเตเดียมครับมีฝนตกมันด้วยครับตอนนี้ โอ้โห eFootball 2026 ครับภาพโคตรสวยครับกราฟิกทุกอย่างเลยเนาะ เอาครับ DB vs จารย์เอ็มครับกำลังจะเริ่มแล้วครับตอนนี้ เอาละครับผมจะได้เคลียร์ก่อนแล้วจะบุกจากซ้ายไปขวานะส่วนจารย์เอ็มมาในชุดสีแดงจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ เอาครับมาดูเกมครับผมฟิลิปลาม มาที่เมสซี่เปลี่ยนออกซ้ายมาที่เนย์มาร์ เอาครับลูกนี้ fake shot แล้วก็ปั่นเลยครับโอ้โห เกือบไปครับแม่ ในภาคนี้นะผมยังเล่นได้ไม่ถึง10เกมแล้วตอนเจอจารย์เอ็มเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จังหวะเกมด้วยครับ แล้วก็กองหลังนี่หลุดโคตรจะง่ายครับในภาคนี้ต้องปรับจูนตามความเข้าใจเยอะเลยครับสำหรับผมเนาะ เอาครับเกมของจารย์เอ็มกันบ้างครับเปลี่ยนออกมาติดไปครับสวนในไวมาที่เอโต้ครับ ลูกนี้จี้มาแล้วครับด้านซ้าย fake shot โอ้โหกะจะ fake shot แม่ลั่นไปเฉย อะไรวะนะ <laughs> มือลั่นครับ เอาครับเตะยาวขึ้นหน้ามาฝั่งจารย์เอ็ม เก็บไม่ได้ครับ มาดูเกมของ DB กันต่อเมสซี่วนออกมาที่ฟิปลามแล้วก็ล็อกไปได้ครับเอาครับได้สร้างจังหวะกลับมาที่ฟิปลาม ยัดเข้าในมาครับที่เนมาตอกส้นกลับมาลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับ นี่เป็นคลิปที่ผมอัดมาแล้วก็เอามาพากย์ทีหลังเนาะไม่ใช่พากย์แบบสดๆนะครับ เอามาที่แฟรงค์แลมพาร์ดของจารย์เอ็มอภิชัยชไนเดอร์ วินิซิอุสจูเนียร์โรเบโตคาร์ลอสรับไปแล้วครับสุดเส้นแน่นอนครับแบบนี้แต่ว่าโอ้โหคอร์สมาลูกนี้โอ้โห สบายครับแบบนี้ ปีเตอร์ชไมเคิลนะพวดยาวๆเอโต้วนออกมาจ่ายช่องลูกนี้ลูมินิเก้สร้างจังหวะแล้วครับดึงจังหวะหนึ่งกลับมาได้ double touch fake shot ก่อน มันลั่นไปครับแล้วก็มาที่เนย์มาร์โอ้โห บอลมันย้อนหลังไปอีกครับ แหมจังหวะเกมเนี่ยมันก็ดูขาดๆเกินๆนะ ผมเนี่ยเล่นแบบยังเล่นประมาณสัก10เกมได้ครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ยังไม่คุ้นมือยังไม่คุ้นชินเลยครับ ก็ต้องทำความเข้าใจเยอะเลยครับในภาคนี้ เอามาที่เนย์มาร์จี้ไปสุดเส้นแล้วก็วนกลับมาลูกนี้โอ้โหโดนมาเกเรเล่ครับชนไป ลูมินิเก้ครับของจานเอ็มอภิชัยชนไปครับเอากลับมา แล้วก็จานเอ็มก็เอาคืนไปครับ ลูมินิเก้อีกครั้งหนึ่งชไนเดอร์ครับ run and chip แน่นอนโอ้โหไม่ run ครับมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ ออกซ้ายมาแล้วครับดึงจังหวะกลับมาครับชไนเดอร์โดนนวดแล้วผมตอนนี้เอาละครับ DB โดนนวดออกมาครับเอา fake shot แล้วก็ยิงเกือบไปครับโอ้ เกือบโดนยิงครับลูกนี้ ครับสวนให้ไวครับแบบนี้โอ้โหทำอะไรวะลูมินิเก้ เสียบอลอีกแล้วครับตอนนี้ มาที่ฝั่งของจานเอ็มอภิชัยอีกครั้งหนึ่งครับวินิไปแล้วครับโอ้โหพลิ้วบอลได้ไงแล้วก็โอ้โหเกือบโดน <laughs> เกือบไปครับบอลผ่านหน้าประตูออกไป ยังโชคดีครับที่ไม่มีแถว2นะตรงนั้นโอ้โห เอาครับผมเคลียร์ออกมาไม่ดีครับ มาฝั่งจานเอ็มอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้เบิร์นออกมาวินิวนปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหเกือบไปอีกครับยังอยู่เดือแบบนี้ สองครั้งติดครับ เกือบโดนยิงครับ เอาครับยังไม่โดนครับ ตั้งเตะขึ้นมาของผม ปีเตอร์ชไมเคิลนะหวดยาวๆขึ้นหน้ามา บอลจังหวะนี้ก็ไปเข้าทางฝั่งจานเอ็มอีกแล้วจะโดนอีกครั้งหรือเปล่า ออกมาเอ็มบัปเป้เล่นกันสั้นยังอ่านได้ครับไปครับสวนให้ไวแต่ลูกนี้โอ้โหจาน เฮ้ยหลุดแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ เอาครับ0-0ครับจบครึ่งแรกไป ยังเสมอกันอยู่ครับโอ้โหผมเกือบโดนตั้งหลายครั้งแล้วนะ 2-3 ลูกครับ แล้วก็ผมมีโอกาสยิง
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
ไป1 ครั้งครับในเกมนี้ เอาครึ่ง หลังครับผมเปลี่ยน แกเรตเบลลงมาเป็นลูกรักลูกโปรครับ
Thank you for your cooperation.
skill super sub นะสำหรับแกเรตเบล เดี๋ยวรอจานเนมสักครู่นะครับผม มาครับครึ่งหลังครับผม
Substitution on the field, number 8,
สลับฝั่งกันแล้วเป็นจานเอ็มได้เขี่ยบ้างนะ
Karl-Heinz Rummenigge. Coming on to replace him is
เอ็มปัปเป้ครับยืนหลับแล้วครับของจานเอ็ม
number 69,
ไม่เขี่ยที
Bale.
<laughs> หยอกเล่นนะครับจานเอ็มน่าจะอ่าน donate อยู่ครับตอนนี้ เอาครับบอลนี่ตัดมาได้ครับ ผมจะนับหนึ่งได้ไหมครับเนมายัดออกมาเมสซี่ครับลูกนี้โอ้โหจับบอลยาวอีกครับชไนเดอร์ตัดไปได้ โรเบโต คาร์ลอสเปลี่ยนออกซ้ายมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ เอาละครับพี่จุดครับพี่จุดชไนเดอร์ครับโอ้โห เจอจานเอ็มเนี่ยนวดแบบว่าเอาบอลจากแกยากมากครับ กลับมาที่แฟรงค์ลัมพาร์ด มาเกเล่ชไนเดอร์ วินิซิอุสจูเนียร์อีกครั้งหนึ่งครับซีดาน turn โอ้โห stunning ติดเซฟโอ้โหยิงมาดีเอาครับสวนให้ไวครับเนมาตวัดออกมาลูกนี้โอ้โหส่งอะไรวะน่ะ เอาครับโอ้โหชไนเดอร์ก็เอากลับไปครับ ดวลบุโคบยังนะครับผม มาที่วินิซิอุสเอาครับปล่อยออกหลังไปเฮ้ยตูรามทำอะไรวะน่ะเอ้ยฟานไดแล้วก็โอ้โหแบบนี้ก็โอ้โห รอดไปครับเกือบไปแล้วฟิลิปลามอะไรวะเนี่ย โอ้โห เล่นหน้ากรอบครับ ครับได้จาเดมต่อเนื่อง run and chip มาแล้วครับสไลด์ออกไปก่อนแล้วก็เคลียร์ไปก่อน
The attendance for this match was 60,179.
เกือบไปเมื่อกี้โคคิกอยู่หน้าประตูเกือบโดนครับ DB เอาครับมาต่อเนื่องครับฝั่งจานเอ็มอภิชัย วนจ่ายเข้าในมาแล้วครับโดนบุคมอย่างหนักครับทางด้าน DB eFootball ตัดเกมมาได้แล้วครับส่วนให้ไวบอกเลยว่ามีเพียงเดียวจอดอย่างแน่นอนครับเมสซี่ดึงจังหวะ run and chip แล้วครับเกเรตเบลยาวๆมาลูกนี้โอ้โหเมสซี่วางยาวเกินไปครับ อ๋อยังไม่ได้เหมือนกันนะฝั่งผม บอล50-50ครับลูกนี้ชไนเดอร์อีกแล้วโอ้โห โรเบโตคาร์ลอสครับขนาดออกมา ติดฟิลิปลามครับจ่ายมาไม่ดีครับโอ้โห ผมเล่นไม่ค่อยดีแล้วแผ่นนี้เพราะว่ายังไม่เข้าใจจังหวะของเกมเลยครับ เอาครับตรงนี้งัดยาวๆมาก็ลึกเกินไปอีกครับผม ปีเตอร์ชไมเคิลฝั่งจานเอ็มหวดยาวๆมา แมนซี่ฟิลิปลาม เอาแล้วครับชไนเดอร์วนออกมาเอมาเป้ลูมินิเก้ครับ double touch โอ้โหเกือบโดนหลอดม่วงครับดีนะยังเข้าทันนะเมื่อกี้ มาต่อครับสแมเวโต้จ่ายกับเนมาไปครับด้านขวาว่างออกมาที่เมสซี่ครับดึงจังหวะไหลช่องมาฟิลิปลามโอ้โหยากไปหน่อยเอาครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า fake shot โอ้โหไอ้ลามทำไรวะน่ะ ยังไม่ได้โอ้โหจาเดมเนี่ยพลาดได้แล้วแต่ว่าผมเนี่ยไปเล่นยากไปหน่อยนะ ทำให้นับหนึ่งไม่ได้ครับ อ๋อครับเอโต้ วนซ้ายวนขวาพลิกเข้าในมาอีกครั้งหนึ่ง จ่ายช่องแล้วครับเกเรตเบลดึงจังหวะวนซ้ายวนขวา fake shot มาที่เกเรตเบลเอาละครับ fake shot ปั่นโอ้โหติดบล็อกอีกยังไม่ได้ครับ แฟงแลมพารับของจาเนมาพิชัยชไนเดอร์ เอาละครับ run and chip หรือเปล่าโอ้โหไม่ run ครับกลับมาที่โรเบโตคาร์ลอส วินิเอาละครับวินิตีวงกว้างมาเฉยเฮ้ยโอ้โหโคตรไวเอายากจัดแล้วก็หลุดออกหลังไปเลยครับเป็นลูกเตะมุมของจานเอ็มอภิชัยครับนาทีสุดท้ายครับไม่ทดเวลาสักด้วยโอ้โห ถ้าโดนลูกนี้เนี่ยคือจบเลยครับแพ้ เอาครับชไนเดอร์ครับแล้วลูกสูตรของจานเอ็มเนี่ยโอ้โหเตะมุมเนี่ยได้แชมป์ประเทศไทยมาเพราะเตะมุมเลยครับต้องระวังให้ดีครับชไนเดอร์วาดเข้ามาโอ้โหมองไปก่อนแล้วแถว2ครับจะโดนหรือเปล่าลูกนี้แล้วก็มอรินี่จะสวนไปครับแล้วโอ้โห นี่เวลาช่วยไปนะบอกเลยถ้าเวลาไม่หมดนะโดนแน่ครับลูกนี้ เอาครับเสมอกัน 0-0 ครับ90 นาทีเดี๋ยวไปดวลจุดโทษกันครับผม นี่ครับเจอกันครั้งที่4นะ
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
ผมกับจารย์เอ็ม เสมอ กันอยู่ครับ รอบแรกเนี่ย เสมอกัน 2 ครั้งนะครับ 1 กับ 2 แล้วก็รอบที่3ผมชนะรอบนี้ครั้งที่4ครับ เอาครับจุดโทษตัดสินครับใครจะชนะไปครับครั้งที่4เมสซี่ครับผมได้ยิงก่อน ไปครับนิ่มๆเปิดหน้าเท้าไป DB ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับเอาขึ้นนำไปก่อนนะผม นี่สะใจครับโอ้โห เสื้อโคตรจะสวยด้วยครับ เอ็มบัปเป้ครับของจานเอ็ม ตรงไหนดีวะ ซื้อตรงกลางไปโอ้โห ไปคนละทางครับ ตีเสมอครับฝั่งจานเอ็มอภิชัย ของผมคนที่2จะเป็นซามูเอลเอโต้ครับ ตรงกลางอีกรอบไปครับซื้อกลางไป ลูกนี้ก็โอ้โหเข้าไปครับ2 ประตูต่อ 1ครับผมขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ของจานเอ็มกันบ้างครับเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดหรือเปล่าครับ ไปครับออกขวาไปลูกนี้ก็ติดเซฟมาดีเซฟได้ไว้ลูกนี้ เอาละครับแบบนี้ก็ความได้เปรียบก็อยู่ฝั่งผมดิ ถ้ายิงเข้าก็จะเป็น 3-1 ครับเกเรตเบล ซื้อตรงกลางอีกรอบไปครับ แล้วก็ลูกนี้โอ้โห จานเอ็มรู้ทางครับเซฟได้ เอาครับขึ้น3ไม่ได้ครับแบบนี้ก็จะเป็นจานเอ็มครับจะยิงตีเสมอได้หรือไม่ เลือกด้านไหนดีครับลูกนี้ไปด้านขวาดีกว่าแล้วก็ติดเซฟ โอ้โหเดาใจถูกครับเซฟอีกครั้งหนึ่ง เอาครับเป็นเนม่าจูเนียร์เป็นลูกรักของจานเอ็มแล้วครับเมื่อภาคเปสเนาะ เอาครับย้ำไปตรงกลางนั่นแหละเดี๋ยวจานเอ็มก็บินหนีเองครับลูกนี้ ดูครับนั่นไง บอกเลยว่า ซื้อกลางครับเกมนี้ ครับถ้าเซฟได้ลูกนี้ก็ชนะเลยครับ คาวไฮลูมินิเก้ ด้านไหนนะโอ้โหคนละทางครับ เป็น2-3จานเอ็มไล่มา นี่ถ้าผมยิงเข้าก็ชนะเลยครับ แฟรงค์ไรกาครับตัดสินเกม ตรงกลางเหมือนเดิมไป ตรงกลางไปจานเอ็มบินหนีแน่นอนครับดูครับลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห กลางสีลูกครับของ DB เอาละครับสรุปว่าผมก็ชนะไปครับในเกมที่4เนาะแต่ว่าเป็นการชนะจุดโทษ ไป 4-2 แล้วครับในเกมเนี่ยเสมอ
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chant in Football.
กัน 0-0 เนาะ โอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณจารย์เอ็มอภิชัยมากๆนะครับที่สละเวลามาเล่นด้วยนะครับผม โอเคครับผลสรุปเป็นว่าครั้งแรกที่เจอกันเนาะเสมอกัน1-1ครั้งที่2ก็1-1ครั้งที่3ครับผมชนะไป2-1แล้วก็นี่คือครั้งที่4ครับเสมอกัน0-0ในเกมแล้วก็ชนะจุดโทษไป4-2นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาให้รับชมกันแบบสนุกๆนะครับใน eFootball 2026 ภาคใหม่นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับ ที่เพจ DB eFootball จัดแข่งทัวร์นาเมนต์หรือว่ากดลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับผม ส่วนใครอยากเล่นกับจารย์เอ็มนะครับ ก็ไปสมัคร support กันได้นะครับ ที่ YouTube จารย์เอ็มอภิชัย pesmobile นะครับ โอเคครับ วันนี้ DB ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ